สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาทำการ react นะคะ MV เพลงรักนี้ Forever ของพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะคะ ซึ่ง MV เพลงนี้นะคะ ก็ได้โทมัสก้องนะคะ มาเล่น MV ด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยใหม่ก็คือได้ทำการ react ไปแล้ว ซึ่งแบบแค่ teaser อะเธอ คือแค่ teaser ฉันแบบ มันคงมันเจ็บคือแบบแล้วน้องคือแบบทำได้ถึงมากอะแล้วบวกกับเสียงร้องของพี่ออฟอะแล้วซึ่งวันนี้ MV เพลงแบบ MV เต็มออกแล้วทุกคนออกแล้วแต่คือแบบออกตั้งแต่ตอน1 ทุ่มแต่ฉันไปงานศพแล้วคือแบบ ทุกคนก็เหมือนพร้อมเพรียงใจกันส่งมาพี่ใหม่ดูเลยอยากดูอยากดูมากแต่อยู่งานศพก็เลยแบบว่าเออเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไง คือเปิดมาปึ้ง MV มี6 นาทีแก แค่แบบ teaser ไม่ถึงนาทีฉันแบบ ฉันร้องขนาดนั้นแล้ว6 นาทีอะ แล้ว6 นาทีอะ แกเอามาดูกันเลยดีกว่า หายใจเข้าลึกๆเราจะต้องหายใจเข้าลึกๆก่อนปะ โอเคมา หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ
สวัสดีครับ เฮ้ยอย่าวิ่งนะลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ คุณพ่อมาส่งเหรอครับ
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม รักที่ผ่านมาไม่มีคำว่านิรันดร์รักที่จบลงก็มีราคาของมัน
โอ้โดนแกล้ง
ยิ่งมากแค่ไหน ต้องร้องไห้สักวัน และฉากสุดท้ายทุกครั้งก็เหลือแค่ฉันแต่ฉันก็ปิดตาเหมือนไม่เคยรู้ตอนจบ
เดี๋ยวนะ คือแบบโอเค เข้ามานักเรียนใหม่เข้ามาคือ act เลยอะ act เลยอะ act เลยอะ
มองข้ามทุกความเสียใจแค่ได้รักใครสักคน
แอบมอง แกแอบมองกันอะ
ต่อให้ต้องแลกด้วยสิ่งใด
แอบมองกัน
ก็เพราะฉันแค่ชอบเวลาที่ตัวเองมีความรัก
น้อง
แค่ได้ให้ทั้งใจต้องแลกสิ่งใดก็ยอมรับมัน
โอ้ย
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร
น้องโดนต่อยไหมวะ
เธอตรงนี้
แล้วเสียงพี่ออฟอะ
ใจดวงเดียว
มีคนมาช่วย
รักเธอได้ไหม
ใครมาช่วย
เพราะเมื่อมีเธอข้างกาย
โอ้ย
ร่องรอยน้ำตาก็จาง
จะไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไงอะ
ที่เป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย
โอ้โห เป็นเราเรา
ที่ฉันไม่ต้องเจ็บป ด ใครเตือนก็จำแต่การกระทำเหมือนเดิมไม่กลัวเจ็บช้ำเพราะใจมันชาเหลือเกินฉันคงทนไว้ แค่ความผิดหวังถ้าโดนแทงข้างหลังคงไม่ทะลุหัวใจ
ไม่เอาว่ะ แก
เพราะฉันแค่ชอบเวลา
ใจแรงเอง
ที่ตัวเองมีความรั
มันท็อปอยู่นะ
ก แค่ไม่ให้ทั้งใจต้องแลกสิ่งใดก็ยอมรับ
มันดูมีความสุขมากอะ
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม เพราะเมื่อมีเธอข้างกัน
ป้อนด้วย คนไม่มีคู่ก็กินไม่ได้แล้ว
ร่องรอยน้ำตาก็จางหายฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย
ไม่มีคนป้อน
ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวดรักที่เธอ
มาแบบ
เป็นไง
มีความสุขเลยอ่ะ
จบลงอย่างไรไม่รู้ ฉันรอใครอยู่ได้รู้เมื่อเธอเข้า
โดนแกล้งอีกแล้ว
มา ฉันโชคดีที่ได้มีเธอ คอยกอดฉันในวันที่อ่อนล้าความรักก็เลยสำคัญกว่าบาดแผลที่เหลือมา
มีคนแอบถ่ายว่ะ มาก
ก็จางหาย
แล้วน้องก็ไม่ โอ้ โอ้ ใครมา ครู อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาแล้ว เฮ้ยเขายังชั่ว แล้วทำไมอาจารย์ทำได้อย่างนั้นนะ อ๋อ
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
อาจารย์
เพราะเมื่อมีเธอข้างกัน ร่องรอยน้ำตาก็จางหาย
แล้วตอนนี้
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้ายที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้า
ต้องเลือกอะ
ย เป็นรักที่ชั่วนิรันดร์
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณพ่อค่ะ วันนี้คุณอาแวะมาส่งค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
โอ้
ฝากด้วยนะคะ
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย
ฝากร้านด้วยนะครับ ฝากร้าน
เป็นรักที่ชั่วนิ รันดร์
คือแบบไบโพล่าของจริงคือจะยิ้มจะร้องไห้คือแบบ oh my god มันเป็นเพลงรักที่แบบว่ามันเป็นเพลงรักจริงๆนะสำหรับรักนี้ forever แต่คือแบบ มันจะแบบ ปนเศร้าปนสุขปนขมคือแบบปนทุกๆอย่างในเพลงนี้เพลงติดหูมากแบบเนื้อเพลงติดหูตั้งแต่ตอนที่แบบเขายังไม่ได้ทันได้ปล่อย teaser หรือว่า MV เพลงเต็มอ่ะคือแค่เขาปล่อยแบบเป็นเสียงร้องมาแบบของพี่ออฟมาคือเข้าใจปะคือแบบมันติดหูมากอะเนื้อเพลงแล้วแบบมันรู้สึกว่าแบบเขาพี่ออฟสื่อสารอารมณ์ได้ดีมากๆแบบทำให้เรารับรู้ได้จริงๆแล้วคือจังหวะอาจารย์มาคือแบบฉันแบบอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาอาจารย์พออาจารย์ดูมือถือปุ๊บอาจารย์เดินตรงมาที่คนน้องแล้วแบบตบ คือแบบฉันช็อกมากอะไรวะเนี่ยแล้วคือแบบพอมันย้อนกลับไปว่าอาจารย์คือพ่อมันก้องแบบสื่อสารอารมณ์แววตาได้ดีแบบดีมากๆแบบสุดๆอ่ะแบบดีมากอ่ะตอนที่น้องก้องสื่อสารกับคนที่เป็นครูที่เป็นพ่อที่แบบ คือแบบน้องดูแบบ รู้สึกเกรงกลัวแบบคือมีหลายๆอย่างปนกันในนั้นถ้าเรารู้สึกได้ว่าแบบคนนี้มีอิทธิพลต่อแบบใจแบบคนที่เป็นคนน้องคนที่เป็นคนที่อยู่ตรงกลางแล้วมันต้องเลือกอะระหว่างคนที่เรารักกับพ่อเราแต่คือแบบตอนนั้นเรายังเด็กเรายังเป็นนักเรียนเราแบบเลือกอะไรได้บ้างแววตาเขาที่เขาส่งสื่อคือแบบมันเสียใจมากๆที่แบบว่าแบบ รักนะแต่คือแบบมันทำอะไรไม่ได้อะช่วงนั้นพ่อเป็นอาจารย์แบบเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนคือแบบ ฉันช็อกมากว่าแบบโอ้โห my god สมัยนั้นอาจจะแบบ พ่อแม่ที่เป็นข้าราชการหรือพ่อแม่อาจจะยังรับไม่ได้ไม่ได้เปิดกว้างเหมือนสมัยนี้ตอนที่เจอครั้งแรกอะคือแว็บที่ว่าแบบเราเงยหน้าขึ้นมาแล้วเห็นเป็นหน้าคนรักเราแล้วเราเพิ่งถามนักเรียนเราไปว่าคุณพ่อมาส่งเหรอคะแล้วแบบเห็นเป็นหน้าคนรักเราอะ คนรักเก่าเราคือแบบแกช็อกอยู่นะว่าเขามีแบบเขามีครอบครัวแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ตัวเราเองอะเราอาจจะยังรักเขาอยู่อาจจะยังรอน้องหลานอะมาเฉลยว่าแบบไม่ใช่นะคะคุณครูไม่ใช่คุณพ่อแต่แบบเป็นอาแค่แวะมาส่งแกดู mood and tone แบบสีหน้าท่าทางแววตาของ ThomasKong นะที่สื่อสารนะหลังจากที่หลานบอกว่าแบบไม่ใช่พ่อนะแต่เป็นอาแบบคือแบบมันตัดแบบแววตาดูมีความสุขดูยิ้มดูแบบถ้าเราเป็นครูเราก็จะแบบแบบเพื่อนไม่ต้องทำเวรก็ได้ไม่ต้องมายืนเวรต้อนรับนักเรียนสวัสดีนักเรียนต้อนรับนักเรียนก็ได้เดี๋ยวฉันมายืนเองทุกวันเพื่อจะรอเธอมาส่งหลานฉันคิดว่าตอนที่แบบว่าคนน้องมาส่งหลานที่โรงเรียนอะในความคิดฉันคิดว่าแบบเขาอาจจะมีเป็นความตั้งใจของเขาที่แบบอยากจะมาแบบกลับมาเจอเนี่ยฉันแบบอันนี้นั่นโน่นนี่นั่นแล้วนะอะไรหรือเปล่าอันนี้คือแบบคิดดีใจกับน้องๆทั้งคู่เลยทั้ง ThomasKong มากเลยที่แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะได้โชว์ศักยภาพด้านทักษะการแสดงให้กับแบบคนอีกหลายๆคนคนภายนอกได้เห็นว่าแบบมันมีทักษะแบบคือเข้าใจป่ะการที่เล่น MV อะมันต้องสื่อสารแบบว่าแววตาแบบสีหน้าแววตาแบบสื่ออารมณ์ให้ถึงอะแบบ แล้วแบบผู้ฟังอย่างเราจะแบบรับรู้ได้แล้วคือแบบเขาทำได้เขาทำให้เรารับรู้ว่าช่วงไหนที่แบบว่าแบบเขา in love เขามีความสุขเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยเขาแอบมองกันแบบอุ๊ย เขาปั่นจักรยานอุ้ยซ้อนกันอุ้ยเล่นกีตาร์คือแบบเขาแอบมองคือแบบเรารู้สึกว่าเรา in love มากอุ้ยแบบเข้าใจปะคือแบบสมัยนั้นอะรุ่นพี่แบบเข้าใจว่าความรักอะแล้วคือแบบพอช่วงที่แบบแบบเศร้าทุกข์เสียใจแบบกำลังจะสูญเสียกำลังจะต้องเลือกแบบ คนนึงก็พ่อคนนึงก็คนที่เรารักแบบ เข้าใจปะคือแบบเขาก็สื่อแบบให้เรารู้ว่าแบบเขาแบบ มันเจ็บมันต้องเลือกมันต้อง แบบ เข้าใจปะคือไม่อยากเลือกแต่ก็ต้องเลือกคือแบบมันแบบ ทำให้เรารู้สึกได้แบบเขาเสียใจเขาเจ็บจริงๆอะทักษะการแสดงของโทมัสก้องใช่ปะแล้วคือแบบบวกกับเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของพี่ออปองศักดิ์ซึ่งแกเข้าใจปะ คือแบบมันแบบโห คือแบบไบโพล่าของจริงคือจะยิ้มจะร้องไห้คือแบบ oh my god มันเป็นเพลงรักที่แบบว่ามันเป็นเพลงรักจริงๆนะสำหรับรักนี้ forever แต่คือแบบ มันจะแบบ ปนเศร้าปนสุขปนขมคือแบบปนทุกๆอย่างในเพลงนี้ทุกคนเข้าใจปะอยากให้ทุกคนได้ไปฟังแล้วก็ไปรับชม MV กันนะคะสำหรับเพลงรักนี้ forever นะคะของพี่ออฟปองศักดิ์นะคะซึ่งโทมัสก้องเล่น MV เพลงนี้นะคะทุกคนค่ะก็ไปฟังกันได้นะคะทุกคนแบบฝากสนับสนุน support เพลงของพี่ออฟปองศักดิ์ด้วยแล้วก็ฝากสนับสนุน support โทมัสก้องด้วยนะคะทุกคนค่ะ แบบ ทั้งคู่น้องทั้งคู่เก่งมากๆเลยแล้วก็พี่ออฟก็แบบเก่งอยู่แล้วแล้วเก่งมากๆแล้วก็แบบว่าร้องเพลงดีมากๆแบบเสียงดีมากๆแล้ว MV มันจบปลายเปิดอย่างนี้คือแบบ ขอมีภาคต่อ คือมีภาคต่อแน่นอนคือแบบแกคือแบบฉันเชื่อได้เลยว่ามันจะต้องเป็นความรักที่สมหวังคือกลับมาในรอบนี้แบบเขาต้องเริ่มต้นรักกันมาอย่างแน่นอนนะแก
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม เพราะเมื่อมีเธอข้างกัน ร่องรอยน้ำตาก็จางหาย ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด